สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้วิชาสุขศึกษานะครับ เราจะมาตอบคำถามในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ลักษณะทางเพศและความภาคภูมิใจในเพศตนเอง คำถามในครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับให้นักเรียนดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะครับ โดยบทการเรียนรู้ที่สาม นะครับตั้งแต่หน้าที่สามสิบเจ็ด ถึงหน้าที่สี่สิบห้านะครับคำตอบจะอยู่ในนั้น คำตอบส่วนหนึ่งนะครับเป็นการประยุกต์ ความคิดของนักเรียนนะครับที่ได้เรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนี้ไปแล้วนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า มนุษย์มีความแตกต่างกันด้าน ร่างกายอย่างไร เขาบอกว่า เขาต้องการทราบว่ามนุษย์เราเนี่ย นะครับว่ามีความแตกต่างด้านร่างกายอย่างไรบ้าง ตัวอย่างคำตอบเช่น แตกต่างด้านไหนครับเรื่องเพศใช่ไหมครับบางคนเป็นเกิดมาเป็นเพศหญิงเพศชาย อันนี้เขาเรียกว่าความแตกต่างด้านทางธรรมชาติเรียกว่าเพศกำเนิดโดยเพศกำเนิดนะครับ ข้อที่สอง นักเรียนจะปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างไร เราจะทำยังไงครับให้เราสามารถอยู่กับคนอื่นได้อย่างมีความสุข นักเรียนยองยกตัวอย่างมาสัก สองถึงสาม ข้อสิครับว่า จะใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นอย่างไรให้มีความสุข ข้อที่สามครับ ลักษณะของอารมณ์ เด็กที่อายุ ห้าถึงเจ็ด ปีที่พบบ่อย มักจะเป็นลักษณะใด บุคคลที่อายุ ห้าถึงเจ็ด ปี อารมณ์เขาจะเป็นลักษณะไหนครับครั้งที่แล้วคุณครูก็ได้สอนไปแล้วใช่ไหมครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่สี่ถามว่า แต่ละบุคคลมีอารมณ์แตกต่างกันอย่างไร แน่นอนว่า ไม่มีใครนะที่จะอารมณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยอารมณ์เขาแตกต่างกัน ด้านใดบ้างด้านอารมณ์นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำถามสี่ข้อนะครับในครั้งนี้ ก็ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดมาให้เรียบร้อยนะครับ หวังว่าเราจะพบกันในวันเปิดเทอมเร็วๆนี้นะครับ สำหรับครั้งนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ